ฮือฮาพี่น้องหลังจากที่ทางบอสนกพงศกรซื้อชีวิตใหม่มากกว่าห้าสิบหกล้านวอน
ค่ะ
ใช่ไหมห้าสิบหกล้านวอน
อืม ถูกต้อง
คนตกใจป๊าด ตีเป็นเงินไทยก็หลักล้านเกือบสองล้านบาท
อืม ใช่ ล้านห้ากว่าๆเกือบเกือบล้านหกประมาณนี้ค่ะ
ค่ะพี่น้อง อืมซึ่งแบบเพิ่นบอกว่าเป็น อ่า มื้อที่เพิ่นแบบเพิ่นบอกเลยเนาะว่าเฉียดตาย
อืมเป็นวันที่เฉียดตายเลย
อืม แล้วก็ได้ชีวิตใหม่หลังจากที่โดนคันบ้านเฮาเอิ้นบูลลี่มาตลอดชีวิต
อืม
ในเรื่องที่ว่า เออเพิ่นเอิ้นเนาะบ่มีนกหน้ายาวจั่งซี้เราขออนุญาตเนาะมันมีคนเว้า
อืม ค่ะ แมน
แล้วมันเป็นความฝันสานฝันให้เจ้าของแบบหาเงินมาทุ่มใส่ตรงนี้
อืม
แล้วมันก็เกิดคำถามแหละ ดูดีอยู่แล้วคุณจะทำทำไม
อืม หล่ออยู่แล้วไปเสริมอีกเหรอคะ
อืม
เออ แล้วคนก็เสียดายเงินน่ะจะเอามาทุ่มกับ
วงกับหยังจั่งซี้
วง อ่ามันมีเยอะมากพี่น้องคะ
มี ซึ่งเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยสำหรับบางคนมันหลายมากมาก
อืม ค่ะ
แต่คันเปรียบเทียบใส่เพิ่นเฮ็ดวงมานี่สี่ห้าปี
เออ
ถือว่าน้อยไปค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วเรื่องการที่ใช้หน้าตา
ค่ะ
อืม ในการพบปะผู้คนไม่แต่ละครั้งแต่ละคราวอ่ะ ต้องได้ถ่ายรูปกับผู้คน
ใช่
เกือบแบบเยอะมาก แล้วเกิดแบบเออเนี่ยอยากจะอยากจะดูดีอยากจะหล่อเออ
เออ อยากดูดีกว่าเดิม
อยากจะแบบมีความมั่นใจกว่าเดิม
ค่ะ ถามว่าตอนนี้ดูดีไหมดูดีแต่ถ้ามองดีๆหน้าเพิ่นน่ะมันก็สิมีเออจมูกจมูกก็เสียมันบ่
อืม
balance กัน เอาง่ายๆซะมันบ่ละมุน
อืม
การที่ไปทำในครั้งนี้ถือว่าเป็นการซื้อชีวิตใหม่ให้บอสนกพงศกร
อืม ค่ะ
พี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับที่เพิ่นว่าน้ำพักน้ำแรง
อืม อืม
เออ
น้ำพักน้ำแรงแล้วก็อ่าหลังจากที่บอลนกโพสต์เนาะอ่าแฟนคลับเชื่อว่าเห็นแล้วล่ะ เพราะว่ามันสามวันที่แล้วแล้วก็คนให้การแบบว่าให้กำลังใจเพิ่นหลายมากๆเลยพี่น้องคะเพิ่นออกมาโพสต์นะคะวังว่าก่อนๆบอกว่าเนี่ยน้ำพักน้ำแรงของผมครับ
เห็นสำหรับโพสต์นี้
ความฝันตั้งแต่วัยเรียนแต่สมัยที่โดนเรียกโดนบูลูบูลลี่
บูลลี่
<laughs> เออโดนบูลลี่
บูลลี่ในเรื่องนี้นะคะพี่น้องเรื่องหน้าตา
ค่ะ เออว่าเนี่ย เออเอิ่นเง่าๆจังเสียนะ
อ่า
เออ วันนี้มาเสริมหล่อที่เกาหลีครับ กับโรงพยาบาลอ่าบาโนบากิอ่ารวมราคาทั้งสิ้นก็คือสำหรับเงินเกาหลีเนาะมันกะหาสิบหกล้านไปปลายพู้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเงินไทยก็คือล้านหกล้านห้าประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ท่านกับคุณหมอคิมคุณหมอโอนี่แหละ จะเปลี่ยนชีวิตให้ผมขอบคุณนะครับอ่าที่แบบว่าคอยแบบยังไงล่ะคอยที่จะมาทำให้ดูดีขึ้นมากกว่าเก่าอะไรทำนองนี้แฟนคลับแต่ละคนก็คือแห่ให้กำลังใจ
ค่ะ
ว่าเออขอให้ราบรื่นนะคะในการผ่าตัดชีวิตใหม่ขอให้แบบว่าปังๆกว่าเดิมนะคะ อะไรทำนองนี้อ่า
ค่ะ
แล้วทีนี้มาดูใน Facebook ส่วนตัวบ้างอืม
หลังจากที่ผ่าตัดไปพี่น้องโว้ยเทิงสวนอันนั่นสวนนี่เห็นแบบเห็นบอสโนออกมาโพสต์
อืม อ่า
ซึ่งเหมือนชีวิตแบบผ่าผ่าตัดครั้งใหญ่เลย
ค่ะ
ค่ะ
บอสนุหมอรำสิบหนค่ะพี่น้องเอ้ย เกิดมาฉันก็บ่เคยเห็นคนจังซี่ นกพงศกรคิดหลาย นอนพลิกไปพลิกมา อันนี้ก็คือแบบว่า เออ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเนาะ ก็ต้องแบบนอนไม่หลับเป็นธรรมดา
เออ คือเราไม่ใช่คนป่วยเราต้องมา เราต้องมาสวนสายอะนะ เอาง่ายๆคือเพิ่นก็อยากอายแหน่
อืม แล้วก็เมื่อวานบอสนกนะคะ ออกมาโพสต์บอกว่าในที่สุดก็ผ่านวันเฉียดตายมาได้ ป๊าดอีพออีแม่ ลูกเกิดใหม่ละเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็น
คำนี้
เอ่อ เป็นประโยคสำคัญเลยที่เราจะนำมาพูดในวันนี้นั่นเอง อืม ที่จังว่าแหละเนาะ เกิดใหม่ละเด้อ
คำว่าเกิดใหม่บางคนตกใจ บางคนบ่ได้ติดตาม
อืม
บอสนกเกิดอุบัติเหตุหรือ หรือยังไง แต่ว่า
อืม
ก็ส่ำ โอ้ คันบ้านเราเนาะ พู้นล่ะส่ำตายคืนพู้นล่ะพี่น้อง เห็น คันเห็นสภาพเพิ่นตอนเนี้ย ที่เพิ่นกำลังเป็น โอ้ คือแบบคนทำศัลยกรรมเนาะ
เดี๋ยวอันยังเขาเอิ้นเอาสลิงมา
เทิงหยอดกินข้าวทั้ง
อืม
อั่น สลิง เทิงสายนั้นสายนี้เลือดเต็มพี่น้อง
อืม
นี่แหละ
ถือว่าแบบว่าความฝันเพิ่นละเนาะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณนู้นแหละ น่าจะพักฟื้นนานอยู่คิดว่า แต่ว่าอาจจะมา ถ้าแบบได้กลับไทยก็อาจจะมาไลฟ์สด อาจจะมาพูดคุยกับแฟนคลับเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องคะ
พี่แอนอรดีก็มาแสดงความคิดเห็นนะก็คือแบบขอให้ปังๆ
อืม อืม
ปังๆเด้อเฒ่า
อืม
ว่าจั่งซี้
บางคนก็ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แพ้หายเร็วหลองปาง สมดังหมายค่ะหัวหน้า
ค่ะ
อันนี้คือพี่โบป้าโบเนาะ หายเร็วนะคะ รอๆ เออ ส่วนมากแฟนคลับให้กำลังใจเนาะ เจ็บหลายบ่รู้อดเอาเด้อเพื่อความรอชีวิตนักแสดงชายหน้าตากะหากินเนาะ เออ ก็มันแม่นความเพิ่นนั่นแหละว่าหน้าตาเฮามันก็แบบ ถ้าเรายิ่งเป็นบุคคลสาธารณะเนาะ สมมุติว่าเฮาแบบไปถ่ายรูปกับแฟนคลับ สมมุติว่ามันหน้ามันรูปหลุดไป เออ แล้วแบบ
แม่นคือเราต้องเปย์นั่นแหละ
เออ
แล้วผู้ใด
ใช่ต้องหล่อต้องเป๊ะค่ะ
บ่มีไผบ่อยากหล่อบ่อยากงาม ซึ่งเพิ่นมีโอกาสเนี่ย อะ ปิดวงไปเฮ็ด
อืม
พักฟื้นนี่ ปิดวงเดือนกว่าสองเดือนนี่ก็
อืม
เออ ถือว่าเป็นการพักฟื้น ถ้าเบิ่งหน้าใหม่ในฤดูกาลหน้าว่าสิปังสิเป๊ะส่ำใด อ๊ะอายเด้อพ่อใหม่
ค่ะ อืม ทางพี่นี่
อา
อ่ะ พี่นิลุยก็มาคอมเมนต์เนี่ยหายไวนะคะ ส่วนมาก อ่า ศิลปินออกมา
ในแวดวงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
แมนค่ะให้กำลังใจเยอะมาก
ออกมาแสดงความเห็น
อืม แล้วก็ตกใจ เอ้า เป็นหยังล่ะลูกเฮ็ดหยังมา แล้วคนก็ตกใจบ่ได้แบบว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้สืบข่าวหรือนานๆเห็นครั้ง อันนี้ก็ เออ เนี่ยพี่ใหม่พัชรี เออ พุ่นน่ะ ปังๆเด้อหำ พุ่นน่ะ พี่เอก พี่น้องคะ เอกวิรศักดิ์ก็ว่าอยากเปลี่ยนแปลงก็ต้องกล้าเจ็บ กล้าที่จะเสี่ยง คือว่านั่นแหละ สู้เด้อฟ้าวหายไว กินเหล้าผู้เดียวเลิศคือหยังนี่ เออ บ่มีหมู่กินเหล้า เยอะมากพี่น้องคะ
นี่ล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทุ่มเท ทุ่ม ทุ่มครั้งใหญ่ เพราะว่าคนก็ฮือฮาที่ว่าทุ่มแบบเงินล้านกว่าบาทนี่พี่น้อง
อืม
อาจจะไม่ใช่เงินน้อยๆนั่นแหละ เหมือนที่เราว่าไว้แล้ว คือการที่เอามาทำศัลยกรรมเนี่ย มันก็อยู่ที่ การตัดสินใจของเพิ่นนำ คันบางคนว่าเพิ่นหล่อ
แม่น
บางคนว่าเพิ่นหล่อแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่หล่อ
อืม
คนเรามันก็ต้องเกิดจากความมั่นใจมาที่หนึ่งแล้วกว่าที่จะไปทำงานนู่นนั่นนี่แม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
เออ
ก็อยากให้อย่าดราม่ากันในเรื่องราวนี้ ลางคนก็ไม่อยากให้ลางคนมาคอมเมนต์แบบว่า สมมุติว่าเห็นหน้าบอสออกมาแล้วว่า อุ๊ย หน้าเดิม หล่อกว่านี้ไปเฮ็ดอิหยัง
เออ
หยุด ไม่อยากให้คอมเมนต์ใน
ดักไว้เลยเพราะว่าห่าหน้าเพิ่นยุบมาเนี่ย
แม่นค่ะ
หรือว่าบ่ทันได้ยุบ การเฮ็ดศัลยกรรมนี่บางคนเป็นปี
อืม
กว่าที่จะเข้า เขาเอิ้นว่าเข้ารูปแม่นบ่
อืม
ช่วงแรกแรกน่ะ สี่ห้าหกเดือนแรกอาจจะบวมบวมอาจจะบ่นั่นบ่นี่บ่ลงตัวก็สิว่าเออหน้าเก่าดีกว่านู่นนั่นนี่อย่าสะเว้าพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ
เออ
มันส่งกระ ส่งผลกระทบหลายมากพี่น้องคะ หลากหลายแรง ส่งผลกระทบทางด้านจิตใจคือสุดๆ
แม่น
เราไปเฮ็ดมาแล้วเนาะ
แล้ว เออ ฉันไปทำมาแล้วทำไมมา
เออ
มาพูดนู่นนั่นนี่ค่ะ มันมีเสียงมาอะไรกลายเป็นว่าบ่มั่นใจ
อืม
มีการเฮ็ดรอบสองรอบสามจากเคสหลายๆเคสที่เราเคยเห็นมาเนาะ
อืม
คือจากคำพูดสังคมทั้งนั้นเลย
แม่น
แล้วก็ฝากไว้นำสำหรับ
ใช
ทางบ่อสนก เห็นบางคนก็ทันเห็นดอกภาพเพิ่นที่ว่า
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้ก็แบบ อืม นั่นแหละค่ะพี่น้อง คือจั่งเราเว้าไปก็ถือว่าขอให้บอสนกสู้ๆค่ะ
แล้วก็ขอให้ ยังไงล่ะ อ่า ร่างกายมันฟื้นฟู
ฟ้าวฟื้นฟูเร็วเร็วมาซ้อมลูกน้อง มาดูแลลูกน้อง เปิดฤดูกาลน่าจะเดือนกันยา
ค่ะ
แป๊บเดียวตุลาแม่นบ่
ตุลาตุลา เห็นทาง อ่า แฟนคลับเพิ่นว่าอยู่ตุลาวันที่
ตุลา อ๋อ
นี่แหละ ต้นต้นเดือนเพิ่นว่า
สิงหากันยา อ๋อ น่าจะนี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ ก็ต้องรอชม
ประมาณนี้
รอเชียร์นั่นเองสำหรับบอสนกพงศกรพี่น้องคะนี่แหละ
ชีวิตใหม่
อ่าก็
หน้าใหม่
รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีข่าวข่าวเรื่องเล่าของบอสนกนี่แหละพี่น้องคะหวังว่าเพียงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะเป็นข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ